วิสาขบูชา ย่อมาจากคำว่า วิสาขปุรณมีบูชา ซึ่งมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น3ประการในวันวิสาขบูชา ดังนี้ 1. เป็นวันประสูติ พระนางสิริมหามายา พระมเหสีของพระเจ้าสุทโธทนะแห่งกรุงกบิลพัส ได้ประสูติพระโอรสณใต้ต้นสาละนั้น ได้รับการถวายพระนามว่าสิทธัตถะ 2. เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ณร่มต้นอสัตตพฤกษ์หรือต้นพระศรีมหาโพธิ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา 3. เป็นวันปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนพุทธศักราช1 ปี ณ ป่าสาลวัน เมืองกุสินารา